ข้อกำหนดในสัญญารับทุนการศึกษาสำคัญต่อผู้รับทุน สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมได้นำเอาแนวคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุด ซึ่งเป็นกรณีศึกษาเกี่ยวกับทุนการศึกษาขององค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ซึ่งเป็นคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อ 84/2562 ในสาระสำคัญเนี่ยก็คือเจ้าหน้าที่ของรัฐได้ทำสัญญารับทุนการศึกษาในประเทศจากองค์การบริหารส่วนตำบล ซึ่งสำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรและกลับมารับราชการชดใช้ทุนในสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบล แต่ว่าไม่ครบกำหนดระยะเวลาตามที่สัญญาได้ระบุเอาไว้ โดยได้ลาออกจากราชการเพื่อไปประกอบอาชีพอื่น องค์การบริหารส่วนตำบลจึงมีหนังสือแจ้งให้ผู้รับทุนและผู้ค้ำประกันเนี่ยชำระเงินคืนพร้อมดอกเบี้ยปรับ2เท่าของจำนวนเงินทุนที่ได้รับ แต่บุคคลดังกล่าวไม่ชำระ โดยอ้างว่าเบี้ยปรับตามสัญญานั้นสูงเกินส่วน ผู้รับทุนจึงตกเป็นผู้ผิดสัญญาและต้องชดใช้เงินพร้อมเบี้ยปรับให้แก่องค์การบริหารส่วนตำบล ซึ่งค่าปรับนั้นเนี่ยเป็นมาตรการป้องกันความเสียหายที่จะเกิดแก่องค์การบริหารส่วนตำบล ในกรณีที่ผู้รับทุนเนี่ยนำวิชาความรู้ที่ได้จากการศึกษาจนจบแล้วลาออกไปประกอบอาชีพอื่นที่ให้ค่าตอบแทนสูงกว่า ในระหว่างที่ปฏิบัติราชการชดใช้ทุนยังไม่ครบถ้วน และยังเป็นการตอบโต้ที่ผู้รับทุนเนี่ยไม่เคารพสัญญาการรับทุน โดยความเสียหายที่องค์การบริหารส่วนตำบลได้รับก็คือสูญเสียงบประมาณบุคลากร และเวลาปฏิบัติงานในระหว่างที่ผู้รับทุนเนี่ยเข้าศึกษาเพิ่มเติมทั้งยังกระทบต่อแผนการสรรหาและพัฒนาบุคลากรที่จะต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่อง การที่ผู้รับทุนสมัครใจและยินยอมปฏิบัติตามข้อกำหนดในสัญญาแต่ลาออกไปประกอบอาชีพอื่นทั้งที่ได้รู้ถึงข้อกำหนดเรื่องของค่าปรับอยู่แล้ว จึงเห็นว่าเบี้ยปรับจำนวน2เท่ามิได้สูงเกินส่วนแต่อย่างใดกรณีไม่มีเหตุที่ศาลจะลดเบี้ยปรับให้แก่ผู้รับทุนนะครับ ซึ่งศาลก็ได้พิจารณานะครับว่าจะต้อง ชดใช้ทุนและเสียเบี้ยปรับให้กับองค์การบริหารส่วนตำบลนั่นเอง ทีนี้หลักของกฎหมายบรรทัดฐานที่เกี่ยวข้อง 1ก็คือเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ได้รับทุนการศึกษาจะต้องเคารพในข้อกำหนดและเงื่อนไขของสัญญาการรับทุนอย่างเคร่งครัดต้องตั้งใจศึกษาและใฝ่หาความรู้เพื่อให้สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรภายในกำหนดเวลาตลอดจนประพฤติตนให้เป็นไปตามกรอบข้อกำหนดในสัญญาและต้องเข้ารับราชการหรือปฏิบัติงานเพื่อชดใช้ทุนตามระยะเวลาที่กำหนดเอาไว้ 2. หากผู้รับทุนผิดสัญญาข้อใดข้อหนึ่ง หรือหลายข้อ หน่วยงานผู้ให้ทุนย่อมมีสิทธิ์ที่จะบังคับตามข้อกำหนดในสัญญา โดยให้ชดใช้ทุนที่เจ้าหน้าที่ได้รับไปแล้ว พร้อมเบี้ยปรับตามที่กำหนดในสัญญา 3. ศาลมีอำนาจพิจารณาลดเบี้ยปรับลงได้ตามสมควร หากเห็นว่าเบี้ยปรับนั้นเนี่ยสูงเกินส่วนตามมาตรา 383 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ โดยถือเป็นอำนาจของศาลที่จะพิจารณาข้อเท็จจริงเป็นรายกรณีตามข้อกำหนด เงื่อนไข และวัตถุประสงค์ของการทำสัญญารับทุนการศึกษา รวมทั้งความเสียหายของหน่วยงานทางปกครอง และพฤติการของผู้รับทุนแต่ละรายประกอบกัน โดยในกรณีการลาออกไปประกอบอาชีพอื่นศาลเห็นว่าไม่มีเหตุที่จะลดเบี้ยปรับให้แก่ผู้รับทุนนะครับ เพราะฉะนั้นกรณีของการได้รับทุนการศึกษาจากองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยไปศึกษาต่อนะครับ จะต้องปฏิบัติตามสัญญาที่กำหนดเอาไว้นะครับว่า จบการศึกษาเนี่ยก็จะต้องมาปฏิบัติหน้าที่ในองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ในกรณีของการลาออกไป ปฏิบัติงานอื่นเนี่ยก็จะต้องชดใช้ทุนพร้อมเบี้ยปรับตามที่กฎหมายตามที่กำหนดเอาไว้ในสัญญารับทุนนะครับ